Tunn Gadgets สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาว่าด้วยเรื่องของจอที่มีคุณสมบัติในการลดเรื่องของ Speckle Noise จาก Triple Laser นะครับ
Tunn Gadgets จำหน่ายจอโปรเจคเตอร์เกรดโฮมเทียเตอร์ สนใจแวะชมภาพได้ที่ Tunn Gadgets Studio ถนนเทพารักษ์ใกล้เมกะบางนา
Triple Laser เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับในเรื่องของ Contrast นะครับเรื่องของ Color Gamut หรือว่าขอบเขตสีเนี่ยมันสวยเด่นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะดูภาพนะครับที่ออกมาดีนะครับก็คือการดูโดยที่เราไม่เห็น Speckle Noise ตอนนี้นะครับผมกำลัง test กับ C3 Ultra ซึ่งก็ยังต้องยอมรับตรงๆนะครับว่า C3 Ultra แม้จะเป็นรุ่นล่าสุดแต่เมื่อฉายกับจอทั่วไปนะครับก็ยังเห็น Speckle Noise อยู่ดี มีน้อยกว่าตัว C2 Ultra เล็กน้อยมากๆครับ แต่เห็นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังเดานะครับว่าในปี 2025 นะครับหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวไหนที่เป็น Triple Laser นะครับก็ยังมีปัญหาเรื่อง Speckle Noise อยู่ดีฮะ ก่อนหน้านี้นะครับเราเนี่ยได้ test จอนะครับที่เรียกว่า Speckle Shield นะครับตัวนั้นเป็นจอขาว ข้อดีของตัวนั้นก็คือราคาไม่แพง มีข้อดีในเรื่องของการกรอง Speckle Noise เนี่ยเกือบ 100%นะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับมันมีจอออกมาอีกตัวหนึ่ง มันเป็นจอตัวล่าสุดเลยนะครับของ WuProCinemas นะ
จอตัวนี้นะครับอยู่ใน Gallery Series นะครับ มันเป็น CLR นะครับ Anti Speckle ก็ CLR คือ Ceiling Light Rejection นะครับ คือการกันแสงจากด้านบนฝ้าเป็นหลัก ตัวจอนะครับ ลักษณะ Fixed Frame Support Triple Laser อันนี้ก็ในแบบก็เป็น Vidda C2 Ultra นะครับ ตัวนี้มีความสว่างค่อนข้างสูงนะครับ C2 Ultra C3 Ultra นะครับ ตัวนี้ Support ได้แน่นอนครับ โอเค รองรับ 4K 8K Ultra HD นะครับ Optical Structure อันนี้คือโครงสร้างของจอนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆ UST เลย Anti Speckle แล้วก็ Support Tri Chroma นะครับ หรือว่า Triple Laser Triple Laser ปัญหาก็คือเรื่องของ Speckle Noise นะครับ ตัวนี้มันก็ออกแบบมาเพื่อ Support และรองรับการป้องกัน Speckle Noise นี่ครับคือ CLR 91 หรือ Ceiling Light นะครับ สะท้อนแสงจากดาวไลท์ได้ประมาณ 91% เพิ่ม Contrast และที่สำคัญคือมุมมองกว้างถึง 160 องศานะครับ ถ้าเส้นตรงนะครับ มันคือ 180 องศานะ ตัวนี้ 160 องศา ก็เกือบๆจะเป็นเส้นตรงแล้ว แปลว่ามองได้ทุกจุดนะครับ Support Short Throw และ Long Throw นะครับ Short Throw และ Long Throw ไม่ใช่ Ultra Short Throw นะ โอเค Enhance Contrast Front and Side นะครับ ก็คือสามารถวางตำแหน่งตรงกลางหรือด้านข้างก็ได้ Daytime Ready for Short and Long Throw อันนี้คือ texture ของเนื้อจอ มันป้องกันแสงจากด้านบน ดูลักษณะของเนื้อจอเนี่ย texture คล้ายๆจอ Ultra Short Throw นะครับ เห็นไหมมันจะมีลูกศรสีฟ้าๆ ก็คือเนี่ยคือจุดที่แสงของโปรเจคเตอร์ยิงเข้ามานะฮะ พอยิงเข้ามาปุ๊บนะฮะ มันเจอ texture ของเนื้อจอแบบนี้ มันก็จะส่งภาพตรงไปที่ viewing angle นะครับ ก็คือจุดที่เรานั่งดูนั่นเอง ตัวนี้ครับเขาบอกว่า unlike conventional lenticular material นะครับ CBSP แล้วก็ BSP นี่คือจอ Ultra Short Throw นะครับ เป็น texture แล้วก็เป็นแบรนด์นะครับของบริษัทผู้ผลิตเนื้อจอ Ultra Short Throw จากที่ผม test มาผมว่ามันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาโม้มาเหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่100%ก็เหอะอันนี้บอกตรงๆ โอเค อันนี้ก็คือเป็นแผ่นพับนะครับ เขาบอกว่าอะไรคือความแตกต่างนะ ALR Ambient Light Rejection เนี่ยก็คือสามารถบล็อกแสงนะครับจาก multiple direction นะครับ ก็คือด้านบน ด้านข้างและด้านหลังได้ อันนี้คือคุณสมบัติของจอ ALR จอ CLR นะครับ Ceiling Light Rejection ก็บอกแล้วนะครับว่าบล็อกแสงจากด้านบนได้เท่านั้นนะครับ
ก็คือตัวจอด้านล่างนะครับ ข้อเด่นที่มันเหนือกว่าตัวบนครับ หรือว่าเป็น Speckle Shield ก็คือในเรื่องของ Contrast ที่ลึกกว่า การกรอง Speckle Noise เนี่ย ตอนนี้นะครับผมบอกตรงๆเลยว่าตัว CLR ด้านล่างยังมีการมองเห็น Speckle Noise แบบเล็กๆนะครับ คือตัวบนเรียกว่าไม่เห็นละกัน แต่ว่าตัวล่างอ่ะข้อดีของมันคือเรื่องของ Contrast ที่มันดูดำลึกกว่า เพื่อนๆสังเกตดูเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิปต่างๆดูแล้วกัน จอด้านบนผมเรียกว่า Speckle Shield นะ จอด้านล่างผมเรียก CLR แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ในเรื่องของ Contrast จอ CLR เนี่ยเห็นชัดเจนกว่า แล้วก็ตัวจอ CLR เนี่ย texture มันจะคล้ายๆกับจอ Ultra Short Throw นะ คือมันสามารถที่จะป้องกันแสงที่มาจากด้านบนลงมาได้ ตอนนี้เราดูภาพนะ ด้านบนมันดูสว่างใส ด้านล่างมันก็จะดูทึบกว่า Contrast เหนือกว่า แต่มันก็มีข้อเสียจริงๆเลยก็คือว่าจอ CLR นะครับควรจับคู่กับโปรเจคเตอร์ที่เป็น Triple Laser ที่ความสว่างเกินกว่า 2,000 ANSI lumen เพราะฉะนั้นตัวกลางล่างลงมาเนี่ย อย่างเช่น Vidda C2 C3 ไม่สามารถเล่นได้ เหมาะก็เป็นพวก C2 Pro C3 Pro C3 Ultra นะครับ เล่นกับมันได้แน่นอนนะฮะ แต่จอบนเนี่ย
ข้อดีของจอ Speckle Shield คือเล่นกับโปรเจคเตอร์ความสว่างแค่ไหนก็ได้
แต่มีข้อแม้ว่าต้องเล่นในห้องที่คุมแสงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟดู เนี่ยครับจอบนเนี่ยเวลาเปิดไฟดูนะ มันจะมีลักษณะขาวโพลนนะครับ การตัดแสงเนี่ยสู้ตัวล่างไม่ได้เลยหรือ CLR ตอนนี้นะครับผมเปิดไฟดาวไลท์ทั้งหมด 4 ดวงนะ เดี๋ยวผมเปิดอีก 2 ดวง เป็น 6 ดวงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่สามารถอ่านหนังสือทำการบ้านดูงานอะไรได้เลยนะฮะ ตัว CLR เนี่ยข้อเด่นนะฮะในเรื่องของการตัดแสงลักษณะของจอนะครับ texture เนี่ยเหมือนจอ ALR PET Crystal สำหรับ Ultra Short Throw นะครับ มันจะเป็นฟันเลื่อยนะครับ เป็นเส้นตรง จะไม่เหมือนกับจอ Fresnel ที่เป็นครึ่งวงกลมซ้อนกันนะครับ การสู้แสงเนี่ยต้องบอกเลยว่าสู้ Fresnel ไม่ได้ แต่คุณสมบัติของเขาคือ View Angle นะครับถึง 160 องศา ก็คือไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยเห็นชัดนะครับ ถ้าเป็น Fresnel เนี่ยเรื่องมุมมองอาจจะดูแคบกว่า เห็นปะ Choice ในเรื่องของจอมันแบบเยอะมากๆครับเดี๋ยวผมลองเดินไปดูด้านข้างนะครับ CLR ของ WuPro นะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าจริงๆ มันก็เป็นบริษัทที่ OEM ให้หลายๆ แบรนด์นะครับ หลังไมค์มาถามได้ครับ ผมมั่นใจว่ามันเป็น OEM ให้บางแบรนด์ที่ค่อนข้างจะดังพอสมควรนะครับ สีเนี่ยมันจะดูอมม่วงนิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาต ตัดการทำงานนะครับของฟังก์ชัน C3 นะครับ มันมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมา แต่จริงๆผมว่าภาพอะความสวยมันน้อยลงนะครับ ถ้าผมใช้งานฟังก์ชันนี้ มันน่าจะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าโอเค Photograph Mode นะครับ ผม on ไปนะ เป็น always on แล้วกัน สีมันไม่เพี้ยนครับ เป็นฟังก์ชันที่แบบโคตรวิเศษครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็น Triple Laser นะ เวลาถ่ายมาใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ยมันจะอมม่วงครับ แต่ตอนนี้สีมันใกล้เคียงกับความเป็นจริงค่อนข้างเยอะทำให้การถ่ายวิดีโอง่ายขึ้นครับ ทีนี้นี่คือภาพนะครับของ CLR นะ นี่คือภาพของ Speckle Shield นะครับ ถึงบอกไปว่า Speckle Shield นะครับ ข้อดีของมันจริงๆเลยก็คือเรื่องของราคาที่ดี
รีวิวจอฉบับเต็ม Speckle Shield นะครับ ดูในคลิปที่แล้วได้
แต่มันก็มีข้อเสียครับ มันควรจะต้องดูในห้องที่คุมแสง Contrast มันจะดูด้อยกว่าไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็แลกกลับมาในเรื่องของความสบายตาในการดูครับ Feel ตอนนี้ผมเหมือนผมดู Single Laser เลยนะครับ ถ้าเป็น Speckle Shield แต่ถ้าเกิดผมนะครับต้องการดูภาพให้มัน Contrast ตัดกันมากขึ้นระหว่างสีขาวกับสีดำนะครับ ผมก็อาจจะต้องไปเลือกซื้อจอ CLR เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการเสพคุณภาพนะครับ จะเรียกว่าไงดีนะ ข้างบนก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพไม่ดี คุณภาพดีครับ แต่ข้างบนเนี่ยตัวจอ Speckle Shield เนี่ยยังมีปัญหาก็คือยังไม่สามารถที่จะทำเป็น Fix Frame ได้นะครับ ตอนนี้ยังมีแต่จอไฟฟ้านะครับ ตั้งแต่ขนาด 100 นิ้วถึง 150 นิ้ว คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ อยากดูหนังจริงจังเลยในห้องที่อาจจะมีแสงรบกวนต้องการความดำลึกเลือกจอ CLR ของ WuPro ได้เลย ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ คิดว่าเล่นกับโปรเจคเตอร์ที่เป็น Triple Laser นะครับ ค่าความสว่างอาจจะไม่ได้สูงมากนะก็อาจจะเลือกเป็น Speckle Shield นะครับ ดูในห้องที่คุมแสงได้ ภาพไม่มี Speckle Noise เกือบ 100% ครับ สนใจนะครับแวะมาดูตัวจริงของจอทั้ง 2 ตัวได้นะครับ เพื่อเปรียบเทียบได้ระหว่างตัว Speckle Shield แล้วก็ CLR นะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันดูน่าสนใจและเหมาะกับเครื่อง Triple Laser ของเพื่อนๆได้ แต่ทั้ง 2 ตัวนะครับบอกได้เลยครับ Pain Point ในเรื่องของ Speckle Noise มันลดลงไปเยอะมากครับ
แต่ข้อจำกัดของจอ CLR นะครับ มันจำเป็นต้องจับคู่กับโปรเจคเตอร์ที่มีความสว่าง 2,000 ANSI lumen ขึ้นไปนะครับ และไม่สามารถเล่นกับโปรเจคเตอร์ที่ห้อยจากเพดานได้ เราลองทำตารางเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับ ระหว่าง CLR Screen กับ Speckle Shield 2 ตัวนี้ต้องบอกเลย CLR Screen เนี่ยจะแพงกว่า Speckle Shield เกือบเท่าหนึ่ง ราคาเกือบเทียบเท่ากับจอ Ultra Short Throw ข้อดีก็มีเด่นๆเลยนะครับ เรื่องสู้แสงในห้องสว่างได้ดี แล้วก็เพิ่ม contrast เครื่องโปรเจคเตอร์ที่ค่าความสว่างเกิน 2,000 ANSI lumen เนี่ย ด้วยความ Triple Laser เนี่ยมันมี contrast ที่ดำลึกอยู่แล้ว พอเจอจอตัวเนี้ยมันยิ่งเสริมให้ภาพมันดูคมลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถรับภาพจากมุมสูงได้นะฮะ อย่าเพิ่งเชื่อผมหรือเชื่อใครนะครับ สามารถยกเครื่องมา test ให้เห็นด้วยตาตัวเองได้ วันนี้ขอบคุณครับ